อ้าวไม่ใช่ด้วย เฮ้ยทะลุมาได้ไงก่อน คุณผู้ชมฮะ อยู่ดีก็เข้ารายการมาแล้วก็เจอ Shovel Knife Skin กับ Firework Q Note มันคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะดังนั้นแล้วคุณผู้ชมเราเปิดคลิปมาแบบนี้นะฮะ เจอแบบนี้ต้องไปที่เกมนี้แน่นอนนั่นเองนะฮะ แต่เรายังไม่ได้ทักทายกันเลยนะอ่ะทักทายกันก่อนนะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมเราต้อนรับเข้าสู่รายการสาระยำเช้าในช่วงมินิเกมอีกเช่นเคย วันนี้พบกันวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะฮะอ่ะทักทายไปที่เรียบร้อยนะฮะเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นพิธีเสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวด้วยความที่อยู่ดีๆมันก็ได้ของใหม่มาแบบงงๆนะฮะ ดังนั้นแล้วเราจะไม่ใช้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้นะฮะ ดังนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาใช้กันดีกว่านะฮะเน่ only the best คืออะไรนะฮะ the most premium weapon ด้วยนะ เออเขาบอกว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าแบบเป็น weapon ที่พรีเมียมที่สุดอะไรอย่างนี้นั่นเองนะฮะ คือจะบอกว่าเนี่ยดาบส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ว่าจะซื้อได้นะ จริงๆเมื่อก่อนมันซื้อได้นะ เออเออเนี่ยบางอันมันจะซื้อได้นะคุณผู้ชมเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไอ้พวกเนี้ยก็คือซื้อได้นะฮะแต่ก็เอ่อราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะฮะแต่อันนี้ก็คือได้มาฟรีเนาะอ่าจริงๆแซลมอน <laughs> เหรอเพื่ออะไรนะฮะอ่ะก็มีหลายอันเลยนะฮะที่สามารถซื้อได้นะฮะด้วยเงินเท่านี้อ้าวเดี๋ยวนะคือด้วยความที่เราไม่ได้เข้า Hypixel มาประมาณหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นเองนะฮะรู้สึกว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยเนาะเปลี่ยนคำว่า coins นะฮะกลายไปเป็น tokens แล้วมีอะไรเปลี่ยนอีกหรือไม่นะฮะอ่ามาเช็คกันนิดนึงนะฮะเขาเรียกว่าอะไรนะ มาสำรวจนิดนึงนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบสับสนงุนงงกับทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยทีเดียวนะฮะเพราะว่า Hypixel อยู่ดีก็เปลี่ยนไปนะฮะก็ดูจากที่ดูแล้วนะฮะคุณผู้ชมก็คือเอ่อเขาเปลี่ยนไอ้พวกโกพวกนี้ยังอยู่เนาะเขาเปลี่ยนคำว่า coins นะฮะก็คือเหรียญเนี่ยเนาะให้กลายไปเป็นโทเค็นแทนนั่นเองนะฮะอ่ะถึงแม้ว่าเขาจะเปลี่ยนมันก็ไม่ใช่อะไรสำคัญมากมาย เพราะยังไงก็ตามนะฮะเงินเรายังอยู่และเงินอยู่ก็โอเคโอเคปะคือถ้าแบบเงินหายอันนี้ก็คือฉันจะกรีดให้ฟังนะฮะแต่ว่าอันนี้เงินไม่หายไงก็ก็ถือว่าเป็นอันโอเคเอออะไรอย่างงี้นั่นเองนะฮะไอ้ไอ้พวกนี้ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่หมื่นล้านคำฉันก็ไม่เห็น อุ๊ยทองนะเออโอ้สิบแปด tokens pick up go คือเมื่อก่อนอ่ะจำได้ไหมตัวหนังสือมันจะเป็นตัวสีทองทองอะไรอย่างงี้นะฮะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียว ซึ่งก็ต้องยอมรับนะฮะ ยอมรับตรงๆเลยว่าอ่านยากกว่าเดิม สามล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะ สีเขียวเข้มขนาดนี้นะ ให้ฉันอ่านยังไงก่อน ทำไมมันจะเข้มอะไรขนาดนั้น คือเดี๋ยวนี้เนี่ยนะ Hypixel เขาแบบ เขาตัดระบบเปิดกล่องอะไรเงี้ยด้วยระบบเมนวลอะไรเงี้ยนะฮะเขาบังคับเปิดกล่องให้เราเลย <laughs> คือคือคุณอยากเปิดไม่ไม่อยากไม่รู้อ่ะเราบังคับเปิดเลยอะไรอย่างงี้นะฮะก็โอเคนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีละมั้งมั้งนะ อ่ะ โอ้ bow has been dropped อย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะฮะ ถ้าเราเข้าไปหาฆาตกรนี่ก็อาจจะเป็นบุคคลที่แปลกสักนิดนึงใช่ไหมเออนะ คนนี้ไม่น่าจะเป็นฆาตกรเนาะ เออ ดูทรงละไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ไม่มีใครใช่อ่ะ <laughs> แล้วสุดท้ายก็ อ้าวเป็นคนนี้นี่นาอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายก็จะมางองแงทีหลังนั่นเอง <laughs> ตกกระจายหมดเลยเด้อ โอเคนะฮะอ่ะตกกระจายหมดเลย คือแบบ อยู่ดีก็วิ่งเข้ามาหาแล้วก็ชวบเข้าไปอะไรอย่างงี้นะฮะตกใจหมดเนาะ อ่าเราไปอยู่ในด่าน Archives Top Floor อีกแล้วนะฮะท่านก็เรียกว่าเป็นแบบที่เราเคยพามาดูแล้วเนาะ ว่าจริงๆแล้วตรงนี้นะฮะตรงตรงตรงไหนสักตรงหนึ่งอะนะฮะเอ่อฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะไรอย่างงี้นะฮะมันก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นภาพวาดไม่ใช่ภาพวาดเป็นกระจกที่สามารถมองทะลุได้ก็มีอะไรอยู่ข้างในอะไรอย่างงี้นะฮะพูดเลย เอองงนะฮะแล้วมือก็ไป ชนหูฟังนะฮะรู้สึกว่าหูฟังเนี่ย มันนิสัยไม่ดีนะฮะเออ เหรอก็ได้เหรอนะฮะเออหูฟังบอกฉันทำอะไรผิดอะไรอย่างงี้นะฮะเออไอ้ทองโอเค เรื่องทองเรื่องใหญ่ไปไอ้นั่นไงว่าแล้วก็จะจะแซวเลยนะบอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวขึ้นไปนี่ตายแน่เลยไอ้ลงไปนี่ตายแน่เลยนะแล้วมันก็ดันเป็นจริงยังไม่ทันได้แซวเลย มันชิงไม่ให้เราแซวนะฮะดูมันสิคุณผู้ชมที่เคารพและรักทุกท่าน ด่านแซมเพรติโกอีกแล้วอืมคือ Hypixel เขาไม่มีด่านใหม่หรืออย่างไรนะฮะแต่ก็ด้วยความที่เราก็อยากลองไงว่าดาบของเรามันจะเป็นยังไงนึกออกไหมก็เลยเอ่อ เปลี่ยนดาบเรียบร้อยแล้ว <laughs> เปลี่ยน skin ดาบเรียบร้อยพร้อมใช้งานที่เหลือก็เหลือรอแค่การเป็นฆาตกรนั่นเองนะฮะอ่า เราไม่ยากเลยนะ ชึบเก็บธงเก็บทองอ้าย ฆาตกรมันอยู่แถวนี้แน่ๆเลย โอ้ my goodness รู้สึกมันตามตูดเรามา โอ้ my god มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว มาดิ ตัวไหนอะ ตัวไหนนะไม่รู้นะฮะ ไม่แน่ใจว่าตัวไหน แต่รู้สึกว่า หรือว่าเราควรจะไป ยังไงดียังไงดี ยังไงดี เดี๋ยวมาได้ตลบหลังนี้ไม่เอานะ ฮัลโหล ใครก็ตามที่คิดจะข้ามนะฮะ อ้าวไม่ใช่ด้วย เฮ้ยทะลุมาได้ไงก่อน เจนี่ไม่ธรรมดาเนี่ยอีกก็แบบทะลุทะลุมาได้เลย นะ แปลกๆ โอเคนะฮะ อ่ะ ได้ว่าข้างหน้านี้นะมีแต่ นั่นไงว่าแล้วใช่แน่ๆ สีแง่แก่เลยงานนี้งานงอกแล้ว งานงอกแล้วโอเคโอเคโอเค อ่ะมันส่งไปแล้วนะ ลืมไปว่านี่คือ Lunar Client เนาะเยี่ยมยอดนะฮะชนะแบบโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะก็รู้สึกเป็นชีวิตที่สบายนิดนึงอะไรอย่างงี้นะฮะ อย่างที่บอกไปนะฮะเราก็เริ่มที่จะ เอ่อรู้สึกเบื่อกับการที่เราต้องรอเป็นฆาตกรอะไรอย่างนี้นะฮะดังนั้นแล้วอยากเป็นฆาตกรเร็วๆเนี่ยนะฮะก็แนะนำแบบนี้เลยเอ้ยไม่ใช่แบบนี้อะไรนะโหมดนี้เลยนะ infection นั่นเองนะฮะก็คือโหมดติดเชื้อนะอ่าอ่า อ่าอ่า นะอ่าอ่าคืออะไรนะอ่าอ่า เออเนาะแปลกๆนะวันนี้ไปกินยาอะไรมานะฮะก็โหมด infection หรือว่าโหมดติดเชื้อเนี่ยนะฮะพอเราติดเชื้อเราจะมีดาบนั่นเองนะอ่าอยากเห็นดาบเร็วๆก็ต้อง ก็ก็ต้อง <laughs> จะบีบเสียงไปถึงไหนก่อนก็แต่เดี๋ยว ท้องฉัน มันผิดตรงไหน ชีวิตฉันใครกำกับไม่ให้ทองหรอกนี่มันทองฉันเออ มันมีคน รับประทานทองเข้าไปแล้ว โอ้โห ฆาตกรฆ่ากันอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะฮะผู้แพร่เชื้อนะฮะได้จามใส่ผู้คนบริสุทธิ์และใส่ซื่อนะฮะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอย่างรวดเร็วเลยตอนนี้มีคนติดเชื้อแล้วนะเจ๊ โอเคนะฮะตอนนี้ก็คืออัลฟานะฮะก็กลายไปเป็นซอมบี้ประมาณนั่นแหละนะฮะเออ โอเคตอนนี้ infection มีอยู่สองคนนะฮะ เอ่อ คนที่ติดเชื้อตอนนี้มีอยู่สองคนนะฮะตอนนี้เอ่อถ้าเราเจอซอมบี้ก็รีบฆ่าให้เสร็จสิ้นทั้งหมดสองตัวด้วยกันนะฮะมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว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 เฮ้ยมายิงใส่เราทำไมเรา ช่วยด้วยเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนเพื่อนเพื่อนฮัลโหล ไม่มีเพื่อนช่วยเลย เพื่อนไม่ช่วยเลย Oh my goodness Oh my good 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 ทำไม Survivor ถึงไม่มีแบบฆาตกร เอ้ยไม่ใช่ ถึงไม่มีแบบดาบบ้างอะไรอย่างงี้เนาะ เฮ้ย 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 ฮัลโหล สวัสดีจ้าอ้าวไปไหนอะ หายไปเลี้ยว หายไปเลี้ยว ฮึบ เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเพื่อนเยี่ยมมากเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ อ่ะลูกธนูเราเราเหลือเฟือนะฮะเหลือหรือเปล่าไม่รู้แหละนะฮะก็พูดไปก่อนว่าเหลือเฟือ โอเค โอเค รู้สึกว่าไอ้พวกติดเชื้อทั้งหลายมันจะชอบมาบริเวณแห่งนี้แล้วนะฮะมันเหมือนรู้อะนะฮะว่าเราอยู่ที่นี่เนาะโอ้โหมันเกิดที่นี่นี่นาใช่ไหมเหมือนมันจะเกิดที่นี่ดังนั้นแล้วเดี๋ยวเราเล็งไว้เลยก็ได้นะฮะหรือเปล่าปรากฏมันไม่ใช่อะดิ อันนี้ก็จะฮานิดนึงนะฮะก็จะแบบ fail fail นิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะ โอ้โอ้ โอ้โหเรายิงไปเรื่อยมากนะครับบอกเลย ไม่มีหลักการและเหตุผล ใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ แวบได้เออยังไม่ได้ลูกธนู โอ้โหไมไนซ่าคิวแอลฟาด้วยโอ้โห my god ไมไนซ่าทำไมเธอแบบ เก่งอะไรขนาดนี้ไม่น่าเชื่อเลยทำไม ไมไนซ่าเนี่ยแบบ มันเยี่ยมจริงๆ <laughs> ช่างพูดนะฮะช่างเจรจา เออเยี่ยม คาตากือกิ้งกืออะไรฉันไม่กลัวหรอกฮ่าฮ่าตลก โอ้ย my god เออ อีก สี่ตัว นะ อีกสี่ตัวตอนนี้ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่โอ้ตอนนี้ผู้เหลือรอดทั้งหมดนะฮะได้มารวมตัวกันนะที่แห่งนี้ก็คือที่ที่เราอยู่กันตอนนี้นี่แหละคุณผู้ชมนะฮะทุกคนได้มารวมตัวกันที่นี่หมดแล้วนะฮะสำหรับผู้เหลือรอดทั้งหมดอะไรอย่างงี้เนาะ เออเลิศ เออ มันมันน่าจะมาจากทางนั้นใช่ไหมอ๋อนั่นนั่นหรือเปล่านั่นหรือเปล่าแต่เราต้องต้องคุมฝั่งนี้ด้วยนะคุณผู้ชม โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกือบละเกือบละเกือบละโอเคโอเคเฮ้ยคาตากือกิ้งกือไอ้กิ้งกือมันขับม้าโอ้โหนี่ถ้าขับรถนี่โดนยึดใบขับขี่แล้วเนี่ย อีกหนึ่งตัวนั้นอีกหนึ่งตัวนั้นอีกหนึ่งตัวนั้นอ้าวเยี่ยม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 อีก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 เท่าไหร่ไม่รู้เอาอีกเท่าไหร่ไม่รู้อีกสามตัว Oh my god Oh my god ฉันโดนฆ่าแน่เลยอืม ครับ โดนฆ่าแน่เลยเอ้ยแต่อย่างน้อยก็ได้ใช้ดาบแล้วป้าเออนี่เป็นไงดาบของเราสวยงามจิงกาเบลไหมอ่ะ มันดูดีดูมีออร่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออใช่ไหมหรือเปล่า อ้าว เพื่อนเราเสียชีวิตหมดเลย โหเพื่อน เพื่อนหายไปไหนกันหมดอ่ะเพื่อน ทำไมเพื่อนเสียชีวิตแล้วอ่ะ เพื่อน ไม่ โอ้โหหมู นั่งได้ไหมอ่ะนั่งไม่ได้ด้วย โอเค เอ่อสรุปเราเหลือกันอยู่ไม่กี่คนนะครับบอกเลย <laughs> เป็นครอบครัวอบอุ่นนะฮะ ก็เรียกว่า หลังจากเพิ่งตายก็เกิดใหม่แล้วก็แบบเป็นผู้เหลือรอดแบบงงๆนะฮะ งงใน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 งงแหละนะฮะ เออ แล้วจะร้องทำเป็นเพลงทำมะเขือเทศอะไรใช่ไหมเออ บางทีก็อย่าพึ่งอย่าพึ่งเออเออไม่เป็นไรเมื่อกี้มันจะเฮ้ยทองแม่ไม่มีใครเอาโอ้ ทองทอง อืม ขอบคุณทำไมรู้สึกเรา กระหายทองอะไรขนาดนั้นนะฮะ เออเราชอบทองคำนะเออ ทองรูปพรรณไม่เอานะฮะ ต้องเอาทองคำแท่งเท่านั้นนะฮะ I only accept ทองคำเดี๋ยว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 แอลฟาทำไมแอลฟาตายเร็วจังฮัลโหล แอลฟารีบนะครับ L L L อุ้ยอุ้ยอุ้ยนึกว่าเรายิงปะโถอุตส่าห์ไอ้ ทำไมโดนตลบหลังล่ะโอ้เสียใจอ่ะ เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อยีไอ อ้าว แล้วตายเลย แล้วก็คือจบเกมเลยเอางง อยู่ดีก็แบบจบเกมแบบงงๆโอ้โหแล้วก็เข้ามาคนที่สามนะฮะแล้วชาตินี้จะเริ่มเมื่อไหร่ก่อนฮัลโหล แอบ มาเรามานั่งเป็นโจรนะฮะคอยสอดส่อง ซี ซี ที วี กันมันมันเขียนว่าอะไร Secret Sign นะครับป้ายลับโอเคนี่ก็คือเรากำลังแฮ็ก เอ่อ Hypixel อยู่นะฮะ อุ้ยอันเนี้ยน่ากลัวกว่าอีก เรามาเกิดในที่ที่มงคลมากนะฮะเกิดในที่สูงนะฮะก็เป็น เสียงอะไรอะใครเปิดประตูอะไรเล่น เออโอเคนะฮะก็ โอ้โห ฆาตกร เริ่มแล้วอย่างรวดเร็วนะฮะเขารีบป้ายเชื้อมากเลยทีเดียวนะจ๊ะตอนนี้จังหวะนี้นาทีนี้ เอ่อขอเล่นนิดนึงขอเล่นนิดนึงอยากเล่นอยากเล่นโอ้ยหน่อยหน่อยเนี่ยอีเหี้ย เหมือนเด็กเลย ใช่ไหมเออเออแต่หวังว่ามันจะไม่มีฟ้าผ่านะ คิดว่า กะละมัง เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไรยิงอะไรกันยิงอะไรกันยิงอะไรยิงอะไรเฮ้ยบอกกันบ้างดิฮัลโหล เอลฟานะฮะตอนนี้ก็ได้เสียชีวิตไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้เอลฟาก็กลายเป็นซอมบี้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะท่าน จังหวะนี้นะฮะเราก็ต้องหนีซอมบี้ให้ได้นั่นเองคือเวลาที่อัลฟาตายเนี่ยมันจะเป็นความโชคดีของ Survivor นิดนึงก็คือเราก็จะรู้ได้ว่าอ๋อเราเราไม่มีแบบ ไม่มีผู้เล่นที่ใส่ชุดเกราะแบบนี้นะฮะที่เป็นเออซอมบี้อีกแล้วอะไรอย่างงี้นะฮะทุกคนก็กลายไปเป็น Oh my god Oh my god โอ้มันมีฟ้าผ่าด้วยอ่ะอ้าว อย่าบอกนะว่า แอลฟาโดนฟ้าผ่าตายอุ๊ยอนาถจิตมากนะเออโอ๊ยอะไรอ่ะ อยู่ดีก็ตาย แล้วก็แล้วก็ตายเลยจบ งง สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีเย้ โอเค <laughs> โอเค โอเค โอ้โห ทุกคนก็คือแบบพร้อมใจกันขึ้นไปอยู่ที่สูงมากนะฮะตอนนี้ อ่า ตอนนี้เราเหลือ เอ่อ เออโอ้โห ชื่ออะไรเนี่ย ซัม อ่า นี่นี่อยู่ไหน โอเค โอ้โธ่ไม่เป็นตัวแบกเลยอ่ะเพื่อน ในที่สุด ในที่สุด เย้ ขึ้นมาเหนือเมฆ เหนือฟ้ายังมีเมฆนะฮะ อ่า มาได้แล้ว อยากไปฝั่งนั้นมากนะฮะ แต่ไปไม่ได้เนี่ยดูดิ ติดนะฮะ โอเค โอ้ย กว่าจะขึ้นมาได้ นี่มันเป็นชีวิตที่ยากลำบากนะ เออ มากนะ โอ้ my god น้ำตาจีไหล อ่ะ มานะฮะ สำหรับ Widow's Den นะฮะ ก็ เอ่อ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะฮะ สำหรับแบบนี้ จริงๆแบบนี้ก็สนุกนะ เออ ไอแบบที่ไม่สนุกก็คือแบบแซมปริติโก้นั่นแหละนะฮะ ทำไมไปว่าเขา น้องเขาผิดอะไรใช่ไหมเออ นั่นดีเขาผิดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไอ้ทำไม เอลฟ่าตายเร็วมาก เอ้ยไม่ใช่ เอ่อ โดนติดเชื้อกันเร็วมากนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห แล้วอันนี้อะไรเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god ไฟลอยได้ สุดยอด อ่ะ โอเค โอ้โห หนีสิครับ รออะไร ใช่ไหม หนีสิ หนีดิ เฮ้ย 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 ไอ้ยา เออ เอาไงดี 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 โอเค เฮ้ย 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 มีอยู่แถวนี้ด้วย นอกจากแถวนี้ไม่พอยังมีข้างล่างอีก โอ้ my god อะไรกันครับเนี่ย โอ้ my เกือบแล้ว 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 เฮ้ย ตอนนี้ใช้สมาธิสูงมากนะ ไม่ทันนะ ไม่ทันนะ ไม่นะ ไม่ ไม่นะ สวัสดีปีใบเลี้ยวขอไทยจงแคล้วปรวงไพร โอ้โห ตรงนี้ก็คือเป็นสมาคมคบค้าคนเป็นมนุษย์นะฮะ มนุษย์เยอะมากแถวนี้ โอ้ my god นี่มันน่ากลัวมากเลยทีเดียวนะเนี่ยอือดือบินบิน อ้าว หมดเอฟเฟกต์ เรา เราจะไปยังไงดีคุณผู้ชม ไปไง ไปงั้นแหละนะฮะ ไปงั้นเลย ว้าย แหม จะทำยังไงดีที่จะฆ่าพวกมันได้ ต้องทำยังไง ต้องทำยังไง คิดสิ คิด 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 คิดสิ คิดสิ คาปูชิโน่ <laughs> เออนะฮะ เอ่อ server has been reviewed เรียบร้อยนะฮะ เตรียมจบเกมได้เลยนะจ๊ะ ตอนนี้ เตรียมจบเกมได้แล้วนะฮะ อ่า โอเค จบเกม เย้ ทำไมธนูมันมาไกลจัง ขอโทษ ขอโทษคุณผู้ชม ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษที่เสียงดังไปนิดนึง มันตกใจอะมันตกใจ โอ๊ยทำไมมันไม่ตายสักทีไอ้มันไอ้มนุษย์นั่นน่ะอะไอ้มนุษย์ เจ้ามนุษย์ โอเค เยี่ยมนะฮะ เจ้ามนุษย์ตายแล้วนะฮะ เยี่ยมยอด very good นะฮะ ก็เป็น เอ่อ ฝ่ายของเรานะฮะ ที่ได้รับชัยชนะไปในครั้งนี้นั่นเองนะจ๊ะ โอเค วิลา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 โอ้โห เพลงเก่าเก่าเก่าเลยนะ เพลงเก่ามากนะครับบอกเลย ลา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  ยิ่งพูดยิ่งบ่งบอกอายุนะ แต่อายุเราก็ยังแบบยังน้อย เออ ยังอายุแบบเลขหลักเดียวอยู่ <laughs> ช่างกล้าพูดกล้าอะไรนะฮะ เลขหลักเดียวพูดไปได้เนาะ โอ้โห นะ โอเค ตอนนี้นะฮะ อัลฟาถูกฆ่าไปที่เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ทุกคนก็จะกลายไปเป็นผู้ติดเชื้อแล้วนั่นเองนะจ๊ะ โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็ต้องคอยป้องกันไอ้เจ้าซอมบี้ที่มันจะมานั่นเองนะคุณผู้ชม ซึ่ง เราไม่รู้เลยนะฮะว่าซอมบี้อยู่ที่ไหนนะ โอ้ย จูปิเตอร์หาย สงสารจูปิเตอร์อยู่เหมือนกัน แต่ก็ดีละ เพราะมันชอบแกล้งเรา จูปิเตอร์แล้วมันชอบแบบให้เอฟเฟกต์อะไรก็ไม่รู้เรานะฮะ ดังนั้นเราเออหายไปก็ดี กับไอ้เนปจูนอีกตัวหนึ่งเออ ไอ้อะไรนะ คาริด้วย แต่คาริยังอยู่นะฮะ หมายถึงว่ารูปปั้นอ่ะมันอยู่ แต่ว่าไม่สามารถที่จะให้พรอะไรได้นะฮะ แต่ว่าของ map นี้ก็คือจูปิเตอร์หายไปเลยนะฮะ เออ แบบหายแบบหายไปเลยเนาะ เออ อันนี้ อันนี้เขาแบบไม่เหลือซากอารยธรรมเลยนะฮะ โอเค เอออยู่ไหนอ่ะ อืมโอ้มีการติดเชื้อเกิดขึ้นด้วยนะครับคุณผู้ชม ดูเหมือนว่าไม่จบง่ายๆแล้วนะฮะ ว้าย ได้อย่างไร ได้อย่างไร ฮะ งง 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 อืม ตายก็งง ทุกรอบที่ตายงงหมดอะ เฮ้ย อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ฉันไม่เข้าใจเลย โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย อ๋อ นึกว่าหยินหยาง ตกใจ อ๋อ ลูน่าคายเอ็น Return นะฮะ อ้า เราทวงคืนบัลลังก์นะฮะ เออ บัลลังก์อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เรามีบัลลังก์แต่เมื่อไหร่ เราเป็นศาลนะฮะ เราเป็นศาลอะไร เป็นศาลเตี้ย เอาไม่ใช่นะ <laughs> ใจเย็นนะ ใจเย็น ใจเย็น เออ เผื่อบางคนไม่เข้าใจนะว่าศาลเตี้ยคืออะไรนะฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบในศาลมันจะมี มันจะมีแบบไอเขาเรียกอะไรนะ เป็น เป็นเลเวลสูงกับเลเวลต่ำแบบ เออนั่งบน เขาเรียกอะไรนะ พื้นที่ต่างระดับกันอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ เอ่อศาลเตี้ยแบบนั้นนะฮะ ใจเย็น เอ ศาลเตี้ยเนี่ยนะฮะก็หมายถึงศาลที่ผิดกฎหมายหรือก็คือถ้าพูดได้ง่ายนะมันก็คือการที่เราอ่ะตัดสินกันเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาเรียกว่าแบบเราอยู่ดีก็แบบเป็นใครก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็ไปประพฤติตัวนะฮะทำเป็นศาลเก็ตไหมแบบอย่างเช่นปกติแล้วเนี่ยศาลก็คือจะเป็นคนหน้าที่ ในการตัดสินคดีความอะไรต่างๆใช่ไหมว่าแบบเออคนนี้เนี่ยผิดคนนู้นเนี่ยผิดอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือหน้าที่ของศาลถูกไหมแต่ว่าการที่เรานะไปบอกว่าเออเนี่ยนะคุณเนี่ยคือคือเราไม่ใช่ ผู้พิพากษานะแล้วแบบเราก็ไปบอกว่าเนี่ยคุณทำแบบนี้มันผิดนะคุณต้องโดนลงโทษอะไรอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือแบบเป็นใครก็ไม่รู้อะอยู่ดีก็มาตัดสินโทษให้เราอะไรเงี้ยนี่เขาเรียกว่าเป็นศาลเตี้ยนะก็คือเป็นการที่แบบ เขาเรียกว่าเอ่อตัดสินโดยที่ไม่ใช่ศาลอะคือไม่ใช่อำนาจของศาลที่แท้จริงก็คือเป็นใครก็ไม่รู้อยู่ดีก็มาตัดสินอะไรเงี้ยนะ นะนั่นแหละนะฮะก็อันนี้ก็คือศาลเตี้ยเนาะอ่าเราก็อยากทำตัวเป็นศาลเตี้ยนะคุณผู้ชมเราเตือนแล้วนะเออ โอเคเออศาลเตี้ยเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า kangaroo court เนาะอ่านะฮะ โอเค อ่าสำหรับเรื่องของศาลเตี้ยอีกนิดนึงก็คือมันเรียกว่า kangaroo court ใช่ไหมอ่ะ ก็ ก็ก็แค่นั้นแหละ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรละเออก็ก็มีแค่นั้นแหละนะก็คือเป็นการที่เราอยู่ดีก็ไปประพฤติตัวเป็นศาลเตี้ยเอ้ยไปประพฤติตัวเป็นผู้พิพากษานั่นเองนะอ๋อแล้วก็เรื่องคำว่าบัลลังก์เนาะบัลลังก์ก็คือแบบเป็นที่นั่งอ่านคำพิพากษาอะไรอย่างงี้นั่นเองเนาะอันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นบัลลังก์อะไรอย่างเงี้ยบัลลังก์ศาลก็คือเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นที่แท่นเขาเรียกว่าที่นั่งหรืออะไรประมาณนี้นะของผู้พิพากษาอะไรอย่างงี้นั่นเองเนาะอันนี้ก็เรียกว่ารายการสาระยามเช้าเนี่ยก็ต้องแบบมีสาระนิดนึงใช่ปะเออเนาะ Happy birthday to you Happy อ้าว อ้าว แอลฟาดีก็ออกจากเกมไปเฉยเลยนะฮะแบบงงๆเนาะเออ Happy อ่ะ นอกจากแอลฟาออกจากเกมไปงงๆไม่พอนะมันยังทำให้เรางงอีกนั่นก็คืออยู่ดีก็ก็จบเกม <laughs> อย่างนี้เลย เหรอ เร็วมากนะเออยังไม่ทันเล่นอะไรเลย นะฮะยังนั่งสวินไล่ลาวอยู่ประมาณหนึ่งรอบอยู่เลยนะฮะ อยู่ดีก็ตายเลยนะฮะแบบงงๆเนาะ มาคุณผู้ชมเรามากันที่ นี่แล้วเหรอ Hypixel เนี่ยนะ คุณก็เนาะไม่อยากจะพูดนะฮะแต่ก็เอ่ม เดี๋ยวนะแล้วทุกคนหายไปไหนหมดฮัลโหลอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ สังคมเราอยู่ที่นี่กันนั่นเองนะฮะอ่าหมายค่าซะดีๆว้าไม่ใช่นะฮะ น่ากลัวมากมั้ง โอเค ตายให้หมด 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 เอาไม่ใช่นะพูดเล่น อิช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  ถือธนูลูกธนูขนาดนี้น่าจะรู้ได้แล้วมั้งว่าเราเป็นคนดีนะฮะ จริงๆเราก็เป็นคนดีตลอดเวลาอยู่แล้ว เออ เราไม่เคยแบบเป็นคนร้ายอะไรเลย จริงๆ แต่เสียงสูงนะ จริงๆ แต่เสียงสูงนะ โอเค อ่ะ จบเกมแล้วเหรอ ทำไมไวจัง แต่ละเกมไม่นะ ทำไมมัน อะไรมัน เออเนาะ ไว เอ้ย แล้วไปติดอะไรเนี่ย และทั้งหมดนี่ก็คือ <coughs> รู้สึกว่ามันจะพูดยากแล้วก็ฟังยากด้วยนะฮะดังนั้นแล้วเราพูดเสียงปกติดีกว่านะ แล้วก็คือไม่ได้เกิดในเช้านี้นะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าจะไปเล่นเกมอะไรกันต่อเดี๋ยวเราติดตามชมกันได้สำหรับเช้าวันนี้ Have a nice day สวัสดีครับ